สวัสดีครับกลับมากับ Ep2 นะครับ การซ่อมและประกอบคอมโน้ต PC นะครับ นี่จะเป็นขั้นตอนการทดสอบนะครับ ก็กำลังเสียบ สายจอนะครับ ครับเราจะมาดูกันนะครับ จะพลาดหรือไม่พลาดนะครับ โอเคติดแล้วครับ ไฟหลังเห็นบอร์ดเราเห็นขึ้นมาแดงก่ำแล้วนะครับ เราจะมาดูกันนะครับจะออกเสียออกจอบ่ออกจอนะครับ จอตัวนี้มันไม่ค่อยโอแล้วช่าง ก็ต้องจอตัวโน้นตัวพิโทนอ่ะ อยู่หน้าตู้ โอเคนะครับ ออกจอเรียบร้อยแล้วครับกำลังบูตเข้า Windows นะครับ แต่เครื่องนี้ลูกค้าเขาลง Windows มาแล้วไปเตะปลั๊กหลุดนะครับ แล้วเครื่องดับ Windows บูตไม่เสร็จนะครับ ต้องไปลง Windows ใหม่นะครับ
ในตัวโฟลเดอร์โปรแกรมของพี่ อันนี้พวกที่ทำ อยู่ในกล่อง ใส่กล่องไหน
โอเคสรุปว่าติดนะครับผม
โอเคครับ สรุปว่าติดครับบูตเข้า Windows แต่ Windows ไม่จบนะครับ เพราะการลง Windows มาไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวต้องลง Windows ใหม่นะครับ
ทำการปิดเลยครับผม
โอเคครับ ปิดได้เลยครับ
ครับ
โอเคครับจบวิดีโอแล้วนะครับ
ช่างหนึ่งสอบผ่านผ่านผ่าน